สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงจิราพรโอภาสพานุเมธขอนำเสนอข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการประดิษฐ์วัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างๆของพืชโดยการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองเรียนรู้ผ่านโครงงานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามต่อมาจะเป็นสภาพปัญหาเนื่องจากการเรียนการสอนที่ผ่านมาจะเน้นคุณครูผู้สอนสอนในหนังสือเรียนเป็นหลัก นักเรียนจึงขาดกระบวนการความคิดของตนเอง ผู้สอนจึงทำข้อตกลงประเด็นท้าทายโดยการจัดการเรียนการสอนการประดิษฐ์วัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างๆของพืชโดยการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองเรียนรู้ผ่านโครงงานค่ะวิธีการดำเนินการ หนึ่ง ศึกษาเอกสารหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สอง ศึกษาปัญหาของนักเรียน วิเคราะห์ข้อมูลที่พบในการจัดการเรียนการสอนเป็นรายบุคคล สาม ศึกษาเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้แบบการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองผ่านโครงงาน สี่ เขียนแผนการจัดกิจกรรมเรียนรู้โดยเน้นให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองผ่านโครงงาน ห้า ประเมินผลการเรียนรู้ก่อนเรียนของนักเรียนแต่ละคน อาจจะเป็นการเข้าเรียน การตอบคำถาม การมีส่วนร่วมในกิจกรรม หก ประเมินผลหลังการเรียนรู้จากการนำเสนอชิ้นงานนั่นเองค่ะผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ร้อยละเจ็ดสิบ มีผลสัมฤทธิ์การเรียนที่ดี นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจทางกระบวนการทางความคิดเป็นขั้นตอน มีเหตุและผล สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง นักเรียนสามารถแก้ปัญหาและเกิดความคิดสร้างสรรค์ค่ะต่อมาก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้นะคะ ช่วงโควิดเราก็จะเรียนผ่านทางออนไลน์นะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอนผ่าน Meet นะคะ แล้วก็อัดคลิปผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็จะมีกลุ่ม ไลน์ เพื่อที่จะติดตามงานได้ใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มของ Google Classroom เพื่อสะดวกในการติดตามงานของแต่ละรายวิชา และก็สามารถดูคะแนนที่คุณครูให้กับนักเรียนที่ส่งงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการสะดวกในการเรียนการสอน รูปแบบการสอนก็จะเป็นการกระตุ้นความคิดของนักเรียนนะคะ โดยที่มีคุณครูคอยชี้แนะนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนมีส่วนร่วมช่วยกันตอบนะคะ เช่น คุณครูจะถามว่าวัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างของพืชมีอะไรบ้าง แล้วก็ยกตัวอย่างมาให้ค่ะ แล้วก็สามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ศึกษาค้นคว้าร่วมกันกับนักเรียนค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นแผนผังความคิดรวบยอดนะคะ ซึ่งคุณครูจะกำหนดว่าเราจะมีเรื่อง เรื่องคือเด็กๆจะต้องทราบว่าเราจะต้องทำอะไร กำหนดปัญหาก่อนเลยว่า ทำไมเราถึงจะทำเรื่องนี้ เช่น บ้านของเรามีต้นกล้วยเยอะ เราจึงเอาส่วนประกอบของต้นกล้วยมาทำสิ่งประดิษฐ์จะมีแหล่งข้อมูลที่ศึกษาขั้นตอนวิธีการทำประโยชน์ของชิ้นงานที่ได้รับนะคะ ให้เด็กๆไปศึกษามานะคะ ในความคิดของนักเรียนเพื่อที่จะนำเสนอชิ้น ตัวอย่างของชิ้นงานนะคะ ศิลปะจากเมล็ดธัญพืช และการนำเสนอผลงานของนักเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐยานันทา ชื่อเล่นชื่อน้ององศา เลขที่ สามสิบหก อยู่ชั้นป สามทับหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอ วัสดุจากธรรมชาติของตกแต่งเมล็ดพืช ผลงานชิ้นนี้ศึกษามาจากคลิปวิดีโอของคุณ Kru Jiraporn จากอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ต่างๆ และ YouTube ขั้นตอนวิธีทำ หนึ่ง วางแผน ซึ่งหนูวางแผนเป็นนำเมล็ดพืชมาประดิษฐ์ลงในกระดาษ สอง เตรียมอุปกรณ์ เช่น เมล็ดพืช กระดาษ กาว ดินสอ จากนั้นออกแบบภาพวาดที่ต้องการ จากนั้นวิธีประดิษฐ์คือทากาวลงไปบนกระดาษที่วาดไว้ สอง นำเมล็ดต่างๆ มาประติดลงในกระดาษ ซึ่งหนูใช้เป็นถั่วเหลืองในการเป็นรูปแมว ถั่วแล้วถั่วดำ เมล็ดฟักทอง ถั่วเขียว เป็นดอกไม้ และพื้นหลังหนูใช้เป็นข้าวสาร ต่อจากนั้นประดิษฐ์ปปฏิบัติตามแผนไว้แล้ว เรียบร้อย ก็จะประเมินผลองศาประเมินได้แบบนี้ค่ะ ประโยชน์ของชิ้นงาน หนึ่ง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง ฝึกสมาธิ สาม ความคิดสร้างสรรค์ สี่ นำวัสดุธรรมชาติมาประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งในบ้าน ห้า ประหยัดค่าใช้จ่าย สุดท้ายนี้ องศาขอฝากผลงานนี้ไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรไทยโพลิสครับ เลขที่ สิบหก อยู่ชั้นป สามทับหนึ่ง วันนี้ผมมานำเสนอเรื่องกระติบข้าวจากไหลครับ วัสดุ หนึ่ง ต้นกก สอง เข็ม สาม เชือกไนล่อน สี่ ไม้ก้านตาลวิธีทำขั้นตอนที่หนึ่งนำต้นไหลมาสอยเป็นชิ้นเล็กๆ แบ่งออกเป็นสี่ส่วน สอง หลังจากนั้น นำต้นไหลไปตากแดด สาม พอต้นไหลแห้งเสร็จแล้วนำต้นไหลมาสาน สี่ วิธีการสานต้นไหลขั้นแรกต้องสานจากข้างล่างก่อน ห้า พอสานกระติบข้าวได้แล้วเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้ว ก็เริ่มสาน ฝากระติบข้าว หก พร้อมได้กระติบข้าว ที่สมบูรณ์แบบ ประโยชน์ของชิ้นงาน หนึ่ง ใช้บรรจุข้าวเหนียว สอง กล่องออมสิน สาม ประดับตกแต่ง แหล่งข้อมูล หนึ่ง จากผู้ปกครอง สอง จากอินเทอร์เน็ต ขอบคุณครับ
และยังมีชิ้นงานอื่นๆอีกมากมายนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ